สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน ประจำเดือนตุลาคม 2559 ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำเดือนตุลาคม 2559 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นในเดือนตุลาคม ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสมหวังในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการงาน ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสที่มีเรื่องเดือดร้อนใจไม่หยุด โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงาน อาจจะต้องไปทำงานร่วมกับคนที่เอาเปรียบได้ ดังนั้นผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นต้องมีใจกว้างในการรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง และที่สำคัญควรพัฒนาความรู้ความสามารถที่มีให้เต็มที่ เพื่อคุณนั้นจะได้ต่อยอดในเรื่องการงานในอนาคต ด้านการเงินผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เงินทองในเดือนตุลาคมอาจไม่ค่อยพอใช้ เรียกได้ว่าจะขาดมือในช่วงตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 22 ตุลาคม ดังนั้นควรหารายได้เพิ่ม และผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นไม่ควรเพิ่มภาระใดๆ และที่สำคัญในช่วงปลายเดือนตุลาคม ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะมีโชคแบบคาดไม่ถึง ในเรื่องของเอกสารที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงิน การเปลี่ยนการรีไฟแนนซ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับบ้าน รถ จะสำเร็จด้วยดีในเดือนตุลาคม และที่สำคัญคุณนั้นจะมีผลประโยชน์เด่นในเรื่องของที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อีกด้วย ด้านความรัก ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ หากคุณเป็นคนโสด เวลาไปแอบชอบใคร คุณจะมีความหวังและมีลุ้น มีโอกาสที่จะได้พบเจอคู่ดี คนดี จนคนรอบตัวอิจฉา คนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีข่าวดีด้านการมีบุตร ครอบครัวสุขสันต์และมีความเข้าใจ คนรักใส่ใจคุณมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าสมหวังในความรักตลอดทั้งเดือนตุลาคม ด้านสุขภาพ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพเกี่ยวข้องกับการร้อนใน เป็นหวัดลงคอ รวมถึงคุณอาจจะมีในเรื่องของการปัสสาวะที่บ่อยผิดปกติ ดังนั้นควรดื่มน้ำอุ่น งดน้ำเย็น และงดกินของแสลงในเดือนตุลาคม วันดีในเดือนตุลาคมของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ นั่นก็คือวันอังคาร และวันที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในเดือนตุลาคม นั่นก็คือวันศุกร์ เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคม นั่นคือเลข 8 และเลข 0 สีนำโชคของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคม นั่นคือสีเขียวและสีเหลือง ทิศนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคม นั่นคือทิศตะวันออกค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ ประจำเดือนตุลาคม 2559 ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นเดือนที่เด่นในเรื่องของการงาน ธุรกิจ และผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะได้รับการยอมรับเป็นพิเศษ ในด้านการงาน ผู้ที่เกิดวันจันทร์จะมีจังหวะที่ดีในเรื่องของการลงทุน การทำงานไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ค้าขายอะไร จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้น รวมถึงจะได้รับการโปรโมท ได้รับคำชม และที่สำคัญจะมีจังหวะในการพัฒนาตัวเอง ใครที่เกิดวันจันทร์ตกงานมาได้สักพักหนึ่ง หรือใครที่มีงานอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนงาน รับรองได้เลยค่ะ ว่าในเดือนตุลาคมจะเปลี่ยนแล้วสมหวัง รวมถึงจะได้งานใหม่ที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิตของคุณ ด้านการเงินของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้น บอกได้เลยจะมีโอกาสเสียเงิน เพราะบริวารหรือเสียเงินเพราะคนที่อายุน้อยกว่า รวมถึงมีรายจ่ายเก่าๆ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับค่าซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถ หรือมีโอกาสหมดเงินไปเพราะคนอื่น และที่สำคัญหากให้ใครหยิบยืมสิ่งของไปในเดือนตุลาคม ผู้ที่เกิดวันจันทร์ต้องทำใจได้เลยค่ะ สิ่งของหรือเงินทองเหล่านั้นจะได้คืนค่อนข้างยาก และที่สำคัญผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นไม่ควรที่จะเสี่ยงโชค หรือไม่ควรที่จะคิดจะรวยทางลัด มีโอกาสที่จะผิดพลาดและพลาดพลั้งมากกว่าจะได้รับผลประโยชน์นั่นเอง ด้านความรัก ผู้ที่เกิดวันจันทร์ท่านใดที่โสดอยู่ จะมีคนมาขายขนมจีบ ต่อไปคุณก็จะไม่โสดแล้วนะ รวมถึงอุปสรรคในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดที่เกิดวันจันทร์ อาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆค่ะ เพียงแค่อายุที่ห่างกันเท่านั้น สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วและเกิดวันจันทร์ เรียกได้ว่าเดือนตุลาคมคู่รักอาจจะไม่ค่อยเทคแคร์ดูแลเท่าที่ควร แต่สุดท้ายคนรักก็ยังคอยให้กำลังใจอยู่ห่างๆ และอยู่เคียงข้างเสมอเวลาที่คุณมีปัญหานั่นเอง สุขภาพของผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่น่ากังวลในเดือนตุลาคม แน่นอนค่ะ อาการภูมิแพ้ อาการเป็นหวัด ไมเกรน ไซนัส อาจกำเริบได้จากอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงอาการปวดเมื่อยตามตัวขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะเป็นหวัดก็เกิดขึ้นได้ วันดีในเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นก็คือวันพุธ วันที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหาขัดแย้งกับคนรอบข้างในเดือนตุลาคมนั่นก็คือวันเสาร์ เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาคมนั่นคือเลข 4 และเลข 3 สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาคมนั่นคือสีฟ้า สีเทาและสีดำ ทิศนำโชคของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ในเดือนตุลาคมนั่นก็คือทิศใต้นั่นเองค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนตุลาคม 2559 ในเดือนตุลาคมนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารเรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการเดินทาง มีโอกาสเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงาน แต่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานหรือเปลี่ยนแปลงบรรยากาศต่างๆ เดือนตุลาคมนั้นจะสร้างบรรยากาศดีๆให้กับผู้ที่เกิดในวันอังคารนั่นเอง ในเรื่องของการงานผู้ที่เกิดวันอังคารจะได้รับความช่วยเหลือ และบอกได้เลยอะไรก็ตามที่คุณคาดหวังจะได้รับมาโดยไม่มีเงื่อนไขอะไร ระวังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือผู้ใหญ่ที่เกี่ยวเนื่องกับการงานของคุณอาจจะเข้าใจผิดคุณได้ และที่สำคัญผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมีแรงบันดาลใจ และมีวาทศิลป์เป็นอย่างดีในการงาน รวมถึงมีโอกาสได้โยกย้ายโต๊ะทำงาน ได้โยกย้ายที่อยู่อาศัย และมีความสุขในชีวิตมากเป็นพิเศษในเดือนตุลาคม ด้านการเงินผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นเรียกได้ว่าภาระหนี้สินเนี่ยเก่าๆจะรัดตัว แม้รายรับในเดือนตุลาคมจะขยับตัวดีขึ้นแล้วก็ตาม แต่รายจ่ายจิปาถะก็ไม่ใช่ย่อย ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารต้องคุมให้ดี และที่สำคัญมีสิทธิ์ถ้าคุมไม่อยู่กระเป๋าสตางค์อาจจะฉีกได้เหมือนกัน และผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนตุลาคมไม่ควรซื้อของให้รกบ้าน หรือซื้อของที่ซื้อมาแล้วไม่คุ้มซื้อเพราะว่าคนอื่นเขามีเราต้องมี ควรที่จะงดและก็ประหยัดให้ได้ ด้านความรักผู้ที่เกิดวันอังคารท่านใดที่โสดอยู่ ระวังจะตกไปอยู่ในสถานะมือที่3อย่างไม่ได้ตั้งใจ หรือถ้าตั้งใจจะมารู้ทีหลังและก็จะถอนตัวไม่ขึ้น ด้านคนที่มีคู่อยู่แล้วในเรื่องของความรัก เรียกได้ว่าผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมีปัญหาวุ่นวายใจมากเพราะคนอื่น ความรักจะปวดหัว แต่พอหลังวันที่ 22 ตุลาคม คนรักก็จะกลับหันมาส่งเสริมคุณได้ดีมากยิ่งขึ้น ด้านสุขภาพผู้ที่เกิดวันอังคารต้องระวังอาการปวดฟัน อาการปวดเหงือก ปวดหลัง ปวดต้นคอ อาการปวดเมื่อย เนื่องจากการอยู่ในท่าเดิมๆนานๆนั่นเอง วันดีในเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนั่นก็คือวันพฤหัสบดี และวันที่จะต้องระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีการขัดแย้ง ในเดือนตุลาคมของผู้ที่เกิดในวันอังคารนั่นคือวันอาทิตย์ เลขนำโชคของผู้ที่เกิดในวันอังคารในเดือนตุลาคมนั่นคือเลข2และเลข9 สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนตุลาคมนั่นคือสีเหลืองและสีครีม ส่วนทิศนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนตุลาคมนั่นคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธประจำเดือนตุลาคม 2559 ในเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธเรียกว่าเป็นเดือนแห่งเงินทองไหลเข้ามามากขึ้นและที่สำคัญจะขจัดปัญหาศัตรูที่อยู่รอบตัวได้เด็ดขาด ด้านการงานผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนตุลาคมต้องบอกได้เลยว่าหลังจากที่อดทนมานานการงานของคุณนั้นจะได้รับการเข้าใจรวมถึงคนรอบข้างจะคอยตามในเรื่องของการงานของคุณมากขึ้นเรียกได้ว่าเดือนตุลาคมกลางเดือนเป็นต้นไปจะผ่านช่วงเวลามรสุมหรือความวุ่นวายใจ ศัตรูในที่ทำงานจะเริ่มหันมาเข้าใจและมากลายเป็นมิตร เรียกได้ว่าเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นเป็นเดือนแห่งการศึกษาหาความรู้เรียนรู้แตกฉานและที่สำคัญต้องระวังเล็กน้อยเกี่ยวข้องกับความขี้เบื่อหรือความไม่ปฏิปต่อและความไม่ตั้งใจของคุณสักนิดหนึ่งเพียงเท่านี้ถ้าคุณมีความตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ด้านการเงินของผู้ที่เกิดในวันพุธในเดือนตุลาคมจะมีเงินไหลเข้าอย่างต่อเนื่องมีโอกาสได้เงินก้อนมีโอกาสที่จะได้โชคจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้ของฝากของขวัญเงินที่รอคอยจะมาถึงทันเวลาพอดีรายจ่ายต่างๆของผู้ที่เกิดในวันพุธที่กังวลอยู่จะเริ่มลดลงและคุณนั้นจะสบายใจในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นต้องหลีกเลี่ยงในการเซ็นสัญญาทางการเงินในเดือนตุลาคมเพราะอาจจะทำให้มีปัญหาได้รวมถึงการเซ็นเอกสารสัญญาอาจจะมีโอกาสได้รับการเรียกเอกสารเพิ่มเรียกได้ว่าจะยืดเยื้อและไม่จบในเดือนตุลาคมนั่นเองด้านความรักผู้ที่เกิดวันพุธท่านใดโสดอยู่จะพบเจอคนถูกใจแต่ว่าไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งคนอาจจะมีหลายคนเข้ามาพร้อมๆกันดังนั้นผู้ที่เกิดวันพุธต้องเลือกให้ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนรักเนี่ยอาจจะไม่ตรงเวลาผิดเวลาไม่รักษาสัญญาทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นว้าวุ่นใจได้เหมือนกับว่าคุณคาดหวังวาดฝันไว้เพียงคนเดียวลำพังแต่คนที่คุณคบอยู่นั้นอาจจะไม่เข้าถึงจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้สนใจ ในสิ่งเดียวกับคุณ แต่เขายังรักคุณอยู่ต้องใช้โอกาสและให้เวลากับเขาความรักจะสดใสเหมือนเดิม ด้านสุขภาพของผู้ที่เกิดในวันพุธในเดือนตุลาคมต้องบอกได้เลยจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่องท้องมีปัญหากรดไหลย้อนกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และระวังสักนิดหนึ่งสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ต้องควบคุมในเรื่องของการกิน วันดีในเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธนั่นคือวันเสาร์และวันที่ผู้ที่เกิดวันพุธต้องระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงและการขัดแย้งเกิดขึ้น นั่นคือวันจันทร์ เลขนำโชคของผู้ที่เกิดในวันพุธในเดือนตุลาคมนั่นคือเลข1และเลข3 สีนำโชคของผู้ที่เกิดในวันพุธในเดือนตุลาคมนั่นคือสีน้ำตาลหรือสีทอง และทิศนำโชคของผู้ที่เกิดในวันพุธนั่นคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนตุลาคม 2559 ในเดือนตุลาคมนี้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ จะดึงดูดคนรอบข้างมีเสน่ห์เมตตามหานิยม และจะมีโอกาสได้รับแรงบันดาลใจที่ดีในการทำงาน ด้านการงานถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องอาศัยความสามัคคี และผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะต้องเชื่อฟังคนที่มีประสบการณ์งานแต่ละงานนั้นจะเร่งทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นอาจจะรู้สึกเครียดเล็กๆน้อยๆ แต่ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นมีโอกาสพบเจอโอกาสและแรงบันดาลใจที่ดีในการทำงาน มีโอกาสที่จะมีคนติดต่อขอซื้อตัว หรือมีโอกาสที่มีคนจะมาชวนไปทำงานหรือแนะนำโอกาสทางธุรกิจได้ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสอย่าย่ำอยู่กับที่ต้องมีความกล้าเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆในเรื่องของการงานไปได้ ด้านการเงินผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นระวังโดนหักหลังทางการเงิน หรือโดนทวงหนี้ที่ไม่ใช่ตัวคุณ อาจจะเป็นการทวงหนี้ที่ผิดคน หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเราไปค้ำประกันคนอื่น แล้วคนที่เราค้ำประกันนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินก็เป็นได้ ดังนั้นในเดือนตุลาคมผู้ที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดและการผิดทางในเรื่องของการเงิน การเดือดร้อนเรื่องการเงินกับคนใกล้ตัวถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดา แต่สุดท้ายจะเคลียร์และผ่านไปได้ด้วยดี หลังวันที่ 10 ตุลาคมผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะมีโชคจากการเสี่ยง รวมถึงมีผลประโยชน์จากการลงทุนมากยิ่งขึ้น ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนตุลาคม คนโสดจะพบรักและมีโอกาสเตรียมสละโสดอย่างไม่คิดไม่ฝัน เรียกได้ว่ารักแรกพบเกิดขึ้น จะมีโอกาสตื่นเต้นกับความรักครั้งนี้แน่นอน สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันพฤหัส ทุกอย่างในชีวิตคู่เริ่มจะชัดเจน คนรักก็เริ่มที่จะมาอุปถัมภ์มาให้กำลังใจ รักสดชื่นจนน่าอิจฉานั่นเอง สุขภาพที่น่ากังวลของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสในเดือนตุลาคมต้องระวังสักนิดหนึ่ง การปวดหัวเวียนหัวมึนหัว ระวังน้ำในหูไม่เท่ากัน ระวังมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพวกช่องคอ อาการไอติดต่อกันเรื้อรังนั่นเอง วันดีของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสในเดือนตุลาคมนั่นก็คือวันศุกร์ และวันที่ควรระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงคิดมากของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสในเดือนตุลาคมนั่นคือวันพุธ เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนตุลาคมนั่นคือเลข 4 และเลข 7 สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนตุลาคมนั่นคือสีแดงและสีชมพู และทิศนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนตุลาคมนั่นคือทิศตะวันตก ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคม 2559 เดือนตุลาคมถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในด้านการเป็นผู้นำ การได้รับความไว้วางใจในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักนั่นเอง การงานผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมควรที่จะคิดนอกกรอบ อย่ายึดติดตามตำรา แต่จงใช้ลางสังหรณ์ให้เกิดประโยชน์ในการทำงานนั่นเอง คุณนั้นจะมีโอกาสที่จะมีคนคอยช่วยเหลือ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ควรที่จะหาความรู้เพิ่มเติม และใช้เวลากับตัวเองให้มากๆ รวมถึงต้องลดกำแพงโลกส่วนตัวของตัวเองลง เพื่อจะพบเจอโอกาสดีๆ ออกไปนั่งชิลๆข้างนอกไปมองหาแรงบันดาลใจ และที่สำคัญมีโอกาสได้พบเจอโอกาส และพบเจอคนที่จะให้โอกาส ให้คุณนั้นมีโอกาสเป็นผู้นำ และได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ด้านการเงินผู้ที่เกิดวันศุกร์เรียกได้ว่ารับซ้ายจ่ายขวา มีแต่เงินไหลออก ต้องควบคุมรายรับและรายจ่ายให้ดี เสียเงินไปกับการเข้าสังคมหรือซื้อของที่อยากได้มากจนเกินไป เรียกได้ว่าจะเสียเงินไปเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งเดือนตุลาคม การลงทุนในรูปแบบของทองคำของเพชรของพันธบัตรหรือการฝากเงินในระยะยาวเป็นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคควรจะชะลอไปก่อน ในเดือนตุลาคมไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควร ด้านความรักผู้ที่เกิดในวันศุกร์นั้นหากคุณเป็นคนโสด ในเดือนตุลาคมมีโอกาสที่จะพบคนถูกใจที่เคยรู้จักกันในอดีต อาจจะเคยไปเรียนด้วยกัน อาจจะเคยไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกันในอดีต มีโอกาสที่คนรักคนนั้นจะกลับมาบอกรักคุณอีกครั้งหนึ่ง ด้านคนที่มีคู่อยู่แล้ว และเกิดในวันศุกร์ในเดือนตุลาคมหากมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น ควรเปิดใจศึกษาและเรียนรู้กันต่อไป อย่าเพิ่งท้อ อย่าคอย อย่านิ่ง อย่าให้มีความรู้สึกว่าเราเนียนๆไปเดี๋ยวเขากลับมาดี เพราะแผลที่คุณนิ่งนั้นระยะเวลายาวนานไปอาจจะเป็นแผลลึก และอาจจะต่อกันไม่ติดได้ ด้านสุขภาพของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนตุลาคมต้องบอกได้เลย อาการที่เกี่ยวกับการเดินทางผิดของลมในร่างกาย อาจจะมีอาการปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูก ระบบขับถ่ายอาจจะแปรปรวน เดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวท้องเสียเกิดขึ้นได้ วันดีของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมนั่นคือวันอาทิตย์ และวันที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์ต้องระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีความขัดแย้งในเดือนตุลาคม นั่นคือวันอังคาร เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมนั่นคือเลข 6 และเลข 0 สีนำโชคของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนตุลาคมนั่นคือสีส้มและสีม่วง ทิศนำโชคของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนตุลาคมนั่นคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคม 2559 เดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นถือว่าเป็นเดือนแห่งเงินทองไหลมาเทมา งานมาเงินมา และที่สำคัญความสำเร็จก็มาด้วย ด้านการงานของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ในเดือนตุลาคม คุณจะมีความคิดความอ่านค่อยๆลื่นไหลไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ตุลาคม ความคิดเริ่มมา และหลังจากนั้นพอเครื่องเริ่มติดความมั่นใจและความสำเร็จก็ตามมา ด้านการงานและการเรียนประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ และที่สำคัญไอเดียจะกระฉูดคิดหาจะทำอะไร ก็จะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนั่นเอง การลงทุนต่างๆมีผลประโยชน์ค่อนข้างดี เรียกได้ว่ามีความคิด มีความอ่าน มีสติปัญญาที่จะผ่านมันไปได้ ด้านการเงินของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั้น ในเดือนตุลาคมนั้นจะได้ผลประโยชน์จากงานเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ มิตรภาพเก่าๆ ผู้ใหญ่ที่คอยส่งเสริมช่วยเหลือ จะมาส่งเสริมช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคม เรียกได้ว่ามีโอกาสให้เงินไหลเข้าในมือคุณค่อนข้างเยอะ หาเงินเก่ง แต่อย่าถือหรือครอบครองเงินสดไว้กับมือนาน มีโอกาสที่จะมีรูรั่วออกจากกระเป๋าได้ และที่สำคัญผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นควรหมั่นทำบุญ ได้เงินมาแบ่งส่วนเล็กๆน้อยๆไปทำบุญเพื่อต่อยอดการเงินในอนาคต ด้านความรักผู้ที่เกิดวันเสาร์ท่านใดโสดอยู่ในเดือนตุลาคม มีแววจะเจอคู่ บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ตรงสเปค คนที่สามารถสัมผัสหัวใจ และเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้อย่างแท้จริง คนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมมีโอกาสที่จะมีช่วงเวลาดีๆ และที่สำคัญจะมีคำพูดดีๆ กำลังใจดีๆ แนวทางดีๆ และมีโอกาสได้ร่วมทำธุรกิจเพื่อต่อยอดโอกาสดีๆ ทางการเงินด้วย สุขภาพของผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่จะต้องระวังในเดือนตุลาคมนั้น ก็ควรระวังในเรื่องของอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อเนื่องจากอาหารไม่ย่อย หรือทานอาหารไม่ตรงเวลา และมีความเครียด ถึงแม้ว่าชีวิตจะดีในเดือนตุลาคม แต่เครียดตรงที่ว่าเราจะสามารถรักษามาตรฐานในเดือนตุลาคมนั้นได้ดีหรือเปล่า แนะนำให้ทำทุกๆวันให้ดีที่สุด วันดีของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนั่นก็คือวันพุธ วันที่ต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหาขัดแย้งในการพูดคุยการเจรจาของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคม นั่นก็คือวันศุกร์ เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนั่นก็คือเลข 5 และเลข 8 สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนั่นคือสีน้ำเงินและสีเหลือง ทิศนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนั่นคือทิศเหนือค่ะ